ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลดการ์ดเมื่อเหล่าเสนารักษ์เนี่ยเขาจะต้องไปเดินลาดตระเวนและตอนนี้นะครับแล้วก็
เลดการ์ด
ไม่มีอะไรฮะ ทุกคนครับ พบคน บาดเจ็บ แสดงว่าแถวนี้เนี่ย ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย ม็อบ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  ม็อบก่อน
ทำอะไรอยู่ครับผม กำลังรัดขาอยู่
อ่ารัดขา
อ่ะแล้วเราเราจะเอาไปไหนต่อฮะ
เอาไปขึ้น รถพยาบาลครับ
หนึ่งเปใช้คนยกกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนนะ
สองคน
สองคนห้ามเป
สองคนหามเปเอ้า
สองคนหามเป
อย่าลืมปืนนะ